วันนี้นะคะยายจ๋าอยากกินแกงส้มเนาะ มีปลาตู้แข็งนะคะปลาโดลี่ปลาแซลมอน กุ้งด้วยนะน้ำพริกแกงส้ม สำเร็จนะคะผักนี่ก็จะมีนี่เลยเนาะ หัวผักนะคะวิตโลแล้วก็ผักกาดดอกเนาะ แล้วก็อันนี้เขาเรียกต้นอะไรจำชื่อไม่ได้แล้วมาเริ่มกันเลยจ้า สวัสดีค่ะวันนี้ยายจ๋าจะมาแกงส้มนะคะมีกุ้งปลาแซลมอนเนาะแล้วก็ปลาโดลี่นะคะ ยายจ๋าเอาเนื้อปลาลงไปชิ้นหนึ่งเนาะเพื่อที่จะเอามาตำนะคะใส่ กับพริกเนาะตำให้เข้มข้นพริกแกงของยายจ๋าเป็นพริกแกงส้มสำเร็จนะคะ แล้วก็ ตำพริกเพิ่มก็จะมีหอมนะคะกระชาย ตะไคร้นะคะเพิ่มความเผ็ดเนาะ แบบแตกๆอย่างที่ยายจ๋าชอบเลยนะคะ แล้วผักอันแรกที่จะใส่ลงไปก่อนก็คือ หัวผักนะคะ หัวผักที่เขาเอามาใช้ส้มตำเนาะ ของลูกสาวเหลือครึ่งนึงนะเราเอามาแกงส้มได้ค่ะ แล้วก็นี่ด้วยแฟรงเกิลนะคะใส่ลงไปก่อนเลยเป็นผักที่สุกช้านะคะ เดือดแล้วนะคะเคี่ยวผักค่ะให้สุก ปลาสุกแล้วก็จะเอาปลาชิ้นนี้มาตำเนาะ ทีนี้ ยายจ๋าก็จะเอาผักกาดดอกนะคะก็จะมี ผักกาดดอก นี่เลยนะคะ กับวิตโลบลงไปเลยจ้า แกงส้มของยายจ๋าเนาะ ทีนี้เราก็จะตามด้วยปลาเนาะผักเป็น ชอบกินผักแบบ ไม่ต้องสุกมากนะคะ กุ้งเดี๋ยวไว้ใส่ทีหลังเนาะ อ๋อหม้อใหญ่ตามเคยพี่น้องจ๋า ปิดไฟอีกครั้ง เปิดก่อนนะคะปลาที่เราเอามาตำแล้วเราก็จะ เอามาใส่ลงไปแบบนี้เลยให้เนื้อ แกง น้ำแกงเข้มข้นนะคะ เดือดแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาปรุงรสกันเลยนะคะ ก็ นี่คือรสเก่งเนาะใส่หลายแซ่บหลายเด้อเอาตามมักนะคะพี่น้องจ๋า วันนี้แกงส้มของยายจ๋าจะใส่น้ำปลาร้านะพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆเลยนะคะ อยากกินอยากกิน ผักสุกกำลังดี เดี๋ยวเรามาชิมกันเลยจ้า พริกแกงเขาจะมีรสชาติเปรี้ยวหน่อยๆของ พริกแกงสำเร็จเนาะเดี๋ยวจะใส่มะขามเพิ่มนะคะ ลืม <laughs> มาเดี๋ยวมาบี้กันเนาะทีนี้ ปิดท้ายด้วยกุ้งเลยจ้า เปิดหม้ออีกครั้งนะคะ ว้าวอร่อยแล้ว มะขาม จะละลายให้เปรี้ยวเลยนะคะ สูตรทำกินเองนะคะพี่น้องจ๋าจากเบลเยียมจ้า เดี๋ยวเรามาตักกันเลยนะคะซดแกงส้มฮ้อนๆกับยายจ๋านะคะพี่น้องจ๋า สวัสดีค่ะพี่น้องจ้าแกงส้มผักรวมเราก็เสร็จแล้วเนาะทั้งกุ้งทั้งปลานะคะ มากินด้วยกันเนาะ อากาศก็โอ้ยมืดๆฝนๆนะพี่น้องจ๋าเนาะอาหารกลางวันวันนี้วันศุกร์นะคะวันแห่งความสุขเนาะสุขได้ทุกๆวัน มาสดแกงส้มฮ้อนๆนำกันเด้อพี่น้อง นัว ไม่ถึงกับเผ็ดมากนะคะแต่ก็จี๊ดจ๊าดเนาะมาจ้า หัวผักที่เอาไปตำส้มตำ แกงส้มก็อร่อยแกงจืดก็อร่อยนะคะ ร้อนร้อน <laughs> ว่าจะทำสักถ้วยนะ ใส่นั่นใส่นี่เต็มหม้อใหญ่คือเก้าพี่น้อง <laughs> แกงส้มแบบนี้กินคนเดียว3 เวลาละไป <laughs> อากาศวันนี้เบลเยียมก็ไม่เจอแสงแดดนะคะ เนาะเดี๋ยวกระบด ลมไปฝนมา ช่วงนี้อากาศไม่แน่นอน โอ้ยมีแหงจ้ะน้ำปลาร้า กลิ่นมะขามเปรี้ยวๆ หัวแฟงเกิลก็แกงส้มอร่อยแกงอ่อมก็อร่อยนะคะ ไม่เผ็ดสดกินเล่นได้สบายเลย ฮ้อนฮ้อนฮ้อนมี <laughs> เนื้อปลาหวานหวาน ร้อนเผ็ด น้ำมูกไหลเช่นกันนะคะพี่น้อง สดชื่น แกงเสร็จใหม่ๆร้อนๆอ่านแบบนี้สามีไม่กินด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้คงกินอาหารฝรั่งเนาะ เพราะเมื่อวานนี้ กินผัด เผ็ดหมูไปแล้วนะคะ คุณสามี วันนี้ก็จะทำอาหารฝรั่งให้กิน กับปู่เนาะ ร้อนร้อนร้อน อันนี้ปลาแซลมอนตู้แข็ง เขาก็จะไม่หวานเท่า ของสดนะคะ แต่ก็โอเค หัวผักอันนี้หวานอร่อยมาก เนาะวิโรบแกงส้มก็อร่อยนะคะ ทดลองดูเนาะ เนื้อปลาชิ้นโตๆ หอนหอน <laughs> กินกลับเล่นเลยเด้อพี่น้อง มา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  สดชื่น หอมกระชายนะคะ เปรี้ยวมะขามเพิ่มเนาะ ง่ายๆเลยวันนี้ ใส่จะกินเล่นหมดชาม หวานผัก กำลังดีนะคะ สดน้ำโกโก้ ยายจ๋าเพิ่งเอาวิตโลบมาใส่แกงส้มครั้งแรกนะ อร่อยนะคะ เหงื่อแตก <laughs> โอเคนะคะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะ ที่เข้ารับชมรับฟังนะคะ ครัวต่างแดน By ยายจ๋ากับอาหารบ้านเฮาดัดแปลงจากเบลเยียมนะคะเนาะคิดฮอดคิดฮอดบ้านเฮาสุดใจนะคะ แต่อยู่ที่นี่ก็ไม่อดเนาะหากินเท่าที่มีดัดแปลงสิ่งที่เราประหยัดได้นะคะ ตามภาษาสูตรของยายจ๋าเด้อขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะคนที่เข้ามาใหม่ๆ ก็ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจได้รับชมวิดีโอใหม่ๆได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ โอ้ยทั้งไทยทั้งลาวเด้อวิดีโอนี้ <laughs> บายค่ะ